นี้ให้เป็นเทวบูชาเทวกรุณา เป็นเครื่องสังเวยบำรุงบวงสรวงแด่เหล่าพระภูมิเจ้าที่พระธรณี ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา และบุญบารมีนี้ให้กับพระภูมิเจ้าที่ให้ได้รับอนุโมทนาสาธุการกับพวกข้าพเจ้า และขอให้ท่านจงโปรดประทานเมตตาบารมีคุ้มครองรักษา และให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ มีแต่ความเจริญ มีแต่ความผาสุกทันตาเห็นทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ
แล้วก็ปักลงดินนะคะ ปักลงดินตรงนี้กันเลยนะคะ บอกแล้วแจ้งคุณแม่ธรณีแล้ว สาธุ อนุโมทนาบุญนำลูกนำหลาน อันนี้ก็เราก็มาทำสำเร็จบุญแล้วนะคะ วันนี้เราทำบุญใหญ่ เราได้มาถวายข้าวสาร แล้วก็มาถวายอาหารจตุปัจจัยกับพระเจ้าพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เราก็มาสร้างพระท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ แล้วเราก็มาบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่นะคะ ให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลนะคะ กับพวกเรานะคะ เพื่อที่เราจะมีความสุขมีความเจริญ และนี่คนสุดท้ายนะคะ เพิ่งมาจากธนาคาร